ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ RITTA แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม HELLDIVERS นะฮะ ไม่ใช่ภาคสองครับ ภาคแรกฮะ เพราะผมคอมไม่ถึงนั่นเองนะจ๊ะ ก็ยังไงก็ตอนนี้ยังเก็บตังค์อ่าอัพคอมอยู่ ก็คือว่าจะหางบมาอัพคอมให้มันเล่น HELLDIVERS สองได้นะ ตอนนี้ผมก็ซื้อเกมนี้มาเล่นในช่วงที่ลดราคาอยู่ ตอนนี้มันลดราคาอยู่นะครับเหลือแปดสิบบาท แต่ผมซื้อมาแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ที่แบบมีแพ็กเกจเสริมเสริมมาด้วยมีแต่คนบอกว่าภาคแรกก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าภาคสองเลยนะฮะ แต่แค่เป็นมุมมองจากด้านบนเฉยๆ ผมก็เลยลองซื้อมาเล่นดู อาจจะสนุกกว่าที่คิด จริงๆผมชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วด้วย เป็นเกมแนวแบบว่ายิงเอเลี่ยนหรือว่าเป็นแบบทำภารกิจต่างๆนานา มันใช่เลยครับ มันใช่เลย เราต้องลองเล่นดูหน่อยนะครับ เผื่อที่จะแบบอาจรู้สึกติดใจขึ้นมา อ่ะ งั้นเราไปลุยกันเลย นี่ผมมาเล่นคนเดียวเลยนะ ไม่มีใครมาเล่นด้วยเลย ก็คือน้องเหงาครับ ไม่มีคนเล่นด้วย แล้วอย่างนี้เราจะแบบไปเล่นกับคนอื่นยังไงอ่ะแบบเราจะมียังจะยังมีคนเล่นอยู่ไหมอันนี้ tutorial แน่เลย อันนี้เป็นพื้นฐานของเกมเมอร์เลยเนาะ แต่แต่ E ค้างนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ นี่แต่แต่ W A นี่คือเดินเนาะปกติกดชิปอุ้ย เออ ตาย นายตายแล้ว โอ้โห มันเล่นอย่างนี้ตกใจหมดเลยไอ้บ้า อยู่ๆมา jump scare กันอย่างนี้อยู่ body กด E ค้างเพื่อลุกเหรอ โอ้ย ยิงเพื่อนก็ไม่ได้ เฮ้ย เย้ล่ะเหมือนภาคหนึ่งเลยถ้าอยู่ตรงนี้จะตายปะ ไป let's go กราฟิกดิ โอ้ย โอ้โห มีศพตายตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้คือคน โอ้โห ผ้าพันคอ นี่มัน โอ้โห นี่มันคนที่ไม่ผ่าน training เลย มัน training กันโหดจังวะ training โหดมาก training แบบเอาชีวิตเข้าแลกเลยอะรอดไปได้นี่ก็คือแบบ สุดๆอะ Destroy Project อ๋อเนี่ยเหรอ ฮึบ
Dropping equipment.
ว้ายมันต้องกดด้วยเหรอวะ ไป let's go ก็ไม่รู้ระยะระเบิดนี่หว่า ใครมันจะไปรู้วะ <laughs> ก็ตายสิครับ รออะไร
Shuttle arriving.
มาแล้ว let's go อ๋อขึ้นทางนู้นเหรอ เราเจอกัน ขอบคุณที่สั่งสอนผมจนได้เป็น Helldiver เต็มตัว แล้วเจอกันใหม่ ก็สำหรับใครที่
Welcome to the Helldivers.
คอมไม่ถึงเล่นภาคเล่นภาคสองนะครับ ภาคหนึ่งก็ไม่เลวนะฮะ ภาคหนึ่งก็เหมือนกัน ภาคหนึ่งสนุกนะครับผมว่า ระบบเกมเขาค่อนข้างดีเลย เราเล่นคนเดียวได้จริงๆนะเหรอ จะเป็น map มันดูโหดจังเลยอ่ะ นี่เรามาผิด map หรือเปล่าวะเนี่ย แต่เราจะสู้คนเดียวไหวจริงๆนะเหรอ ภารกิจสำเร็จแล้ว โอเค โอ้ เข้ามาสิวะ ปืนนี่ก็เล่นยากซะเหลือเกิน มันโคตรจะไม่เหมาะเลย โอ้ ตายละกูตายอย่างนี้กูตายโอ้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 ยอย่าเพิ่งใจเย็นเย็นหนุ่ม มันหมดนี่วะ เอามาเลย เอ้ย
Helldiver deploying to combat zone.
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยหนุ่มมาช่วยพี่ด้วยเอ้ย ช่วยผมด้วยครับสุดยอด สุดยอด Thank you bro
Extraction confirmed. Shuttle inbound. E T A T minus one minute thirty seconds.
สุดยอด เฮ้ยคนไทย <laughs> How คุณรู้ได้ยังไง ว่าผมเป็นคนไทย อ้าวไมค์ผมเปิดอยู่แล้วเนี่ยบ้าบอที่สุด
E T A T minus one minute.
ทำไมผมไม่รู้ตัวเลย
Shuttle arriving.
เดี๋ยวไปกินเอาดิไปกิน ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย ไอ้บ้าเกมนี้มัน เอากูอยู่ไม่ห่างพอเหรอ
Request confirmed.
ไป เออ เอ้ยอะไรอ่ะป้อมยิงเหรอ โดนป้อมยิง ป้อมยิงไอ้เวน เอ้ย งั้นงั้น มาครบ ดี แอล ซี เฮ้ยขอโทษ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่รู้มันเดี๋ยวนี่ขนาดนี้บ้าเอ้ย
Shuttle arriving.
รถระเบิดโอ้ my god นี้ก็ได้เหรอเอาทุกเม็ดเลยนะเกมนี้ ภาคแรกก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีพี่แค่สงสัยว่าทำไมพี่ไม่เคยรู้จักเกมนี้แค่นั้นเอง มันขาดการโปรโมทเหรอเฮ้ย
เลย
Supplies incoming.
โอ้ไม่นะ เออ จะทำเพื่อนฉัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนเลยนี่ไป ไปปืนนี่มันระเบิดเหรอวะ เอ้ยไม่นะก้า เกี่ยวแม่งเละเทะหมดเลย ไอเดสมองยังพอว่านะ
ใช่มันยังเล่นง่ายกว่าไอ้นี่แบบ
เออ
ขับขับนิดอะ
เฮ้ยอย่าพึ่งเออเออเออ โดดหลบแทบไม่ทัน
เฮียมีอาโมฟอร์พี่
ผมมีรถ
ระวังอย่าปาของใส่
พี่พี่พี่
Equipment. Stand by.
เอาหุ่นไหม
ผมอาจจะทิ้งของใส่รถแล้วรถระเบิด
Dropping equipment.
รถมาแล้ว
โอ้โห
เอ้า เฮ้ยรถกู หายไปในพริบตาเลย บ้าเอ้ย
Supplies incoming.
เราระวังไอ้
เราไปจุดกันหมด
ไอ้ไอ้ม้าซ้ายนะ
หนึ่งวัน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 หนึ่งใจเย็นๆจะระวังระเบิด
ขึ้นหมดเลยครับขึ้นหมดเลยขึ้นหมดเลย
โอ้ แม่งเอ้ย มึงไม่สารเลว ระเบิด เหมือนฮิวสวยครับ
ระวัง ระวังอย่าโดน ไอ้คุณต้าเขาลองนะ
เออ เออ ขอรีโหลดแป๊บนึง
หมายถึงมันไม่ต้องกระสุนก็ได้ไง ถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยมันยิงมันยิงรถถังเราแล้ว ไม่ใช่รถถังมันหุ่น
อะไรผมยิงไม่อยู่ ยิงไม่อยู่
เฮ้ยมันฮิวมันฮิวป้อมได้ด้วยเหรอป้อมเดี๋ยวยอด
ยิวแรงมากยิวแรงมากไม่บัง
โอเคโอ้โหไกลเลยอะรอบเนี้ย อะไรอะ
ถ้าผมจะเอาจุดเนี่ย
ระวัง
Supplies incoming.
อะ อย่าบังทางปืน
กระสุนครับ
ครับ ข้างบนมา
นี่ภารกิจสุดท้ายแล้วเรียกคุณมา
เดี๋ยวผมดูล่างเองเดี๋ยวผมดูล่างเอง
<laughs> มาเลย โอเคสวย กลับกัน
Equipment on its way.
มาเลย
ปืนไฟ
ยังไม่มีใครเรียกเหรอ
นี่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 
เออว่ะผมก็ลืม
โคตรโหด
Confirmed.
<laughs>
Shuttle inbound. E T A T minus one minute thirty seconds.
อ่าผม อื
ใช้ปืนไฟไหมครับเนี่ย
ม
โอ้
ซื้อ ซื้อ ไอ้สุดยอด ไอ้หุ่นยนต์เนี่ย
All right, down there.
โอ้โห
Deploying ordnance. T minus fifteen seconds.
มันไม่เข้าวะ
ไม่มันยิงอย่ายิงตรงเหล็กครับ
Seconds.
มันยิงตรงตัว
โอ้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 
เราโดนอะไรวะ
ยานมาแล้ว จะโดนยานทับตายปะเนี่ย
ได้ได้
คือ
ไปวิ่ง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 
เออมันคือได้สองด้านนี่หว่า go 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 เฮ้ยชนะเว้ย
ได้ไง
เรามีประสบการณ์จากการตาย
มันยนต์ก็ใช้เงี้ยครับ